โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองขาว องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ได้ออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง และผู้ป่วยพาราทีฟแคร์ ในพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองขาว ร่วมกับทีมสหวิชาชีพ โรงพยาบาลวชิรบารมี เพื่อติดตามประเมินอาการตามแผนการรักษา ให้ความช่วยเหลือ และให้กำลังใจผู้ป่วยและญาติ พัฒนาศักยภาพทีมเยี่ยมบ้าน วางแผนการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยในชุมชน เพื่อต่อยอดเป็นชุมชนต้นแบบ การขับเคลื่อนเครือข่ายการดูแลภาวะสุขภาพกายจิตให้แข็งแรง มุ่งเน้นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ โดยเฉพาะการดูแลคุณภาพชีวิตผู้ป่วยพาราทีฟแคร์เป็นเรื่องสำคัญ เป็นภารกิจหลักที่จะต้องดำเนินการอย่างเต็มที่อย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆ ร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต ส่งเสริมการออกกำลังกาย ส่งเสริมการปฏิบัติธรรม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วยพาราทีฟแคร์ในสังคมต่อไป